อ่านกติกาก่อนนะ อีเวนต์นี้ใช้นะครับ มีผลเฉพาะตลาดกลางที่ซื้อขายโดยคริสตัลอย่างเดียวนะครับ ไม่มีการใช้ diamond นะจำนวนขายนับเฉพาะออเดอร์ที่ซื้อขายและรับภายในเวลาอีเวนต์ชัดเจนนะครับ ก็คือขายใครขายตุนไว้นะครับ ก็จะไม่ได้ไม่มีผลต่อกิจกรรมนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างผมมีด้วยนะ แปลภาษาอังกฤษกว่าอ่ะ There is a purchase นะครับก็คือมีการคืนเป็นภาษีให้ทั้งซื้อและขายนะครับ after purchase limit ก็คือถ้าซื้อเนี่ยได้มากสุดคืนภาษีได้ 5 ล้าน ขายเนี่ย 3 ล้านตามนั้น Kafa VIP นะครับ can enjoy 16%ก็คือคืนภาษีได้มากสุด 16%นะครับสำหรับถ้าคนที่มี Kafa VIP โอเค once expire นะครับ เมื่อหมดอายุภาษีจะกลับไปที่ 8%นะครับ Thanksgiving tax rate is the actual tax rate after removing the sale tax rebate and the tax order during the event are still deducted according to the normal tax rate นี่ก็คือบอกว่าไอ้ rate tax เนี่ยมันก็เอาออกเทียบกับ tax เดิมนะ เทียบกับ tax เดิมนะครับเอาประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆนะครับ เฉพาะการซื้อขายในช่วงเวลากิจกรรมเท่านั้น อันนี้สำคัญนะท้ายนะครับ the total tax rebate can be claimed นะครับ after the event ends นะครับ ก็คือภาษีที่เกินมาจะได้คืนหลังจากกิจกรรมจบ อันดับแรกก่อนนะครับ กิจกรรมนี้บอกไว้เลยนะครับว่ายอดขายที่ขายไปแล้วมารับในตอนช่วงกิจกรรมไม่ได้นะครับอ่ะผมลองรับให้ดูก่อนนะเป็นตัวอย่างแล้วอ่าน อันนี้ใบตองนะครับ ขายไปแล้วนะครับหมดอายุไป 97 วันก็คือขายก่อนไปแล้วนะ จริงๆมันต้องหมด 99 วันนะ อันนี้คือผมขายก่อนกิจกรรมจะมาลองดู รับแค่สัก 3 อันพอ ข้อแนะนำของผมข้อแรกก่อนสำหรับใครที่ขายไปแล้วมันจะหักตรงนี้ป่ะเดี๋ยวลองดูดิ หัก ผมว่านะสำหรับคนที่ขายไปแล้ว play safe อย่าเพิ่งไปรับของที่ขายไปแล้วนะครับ รับของที่ขายอันล่าสุดก่อน คือเทียบเฉพาะในกิจกรรมก่อน play safe นะ ผมไม่รู้ว่าไอ้ตรงนี้มันหักภาษีตรงนี้500,000ของผมไปเนี่ย ฉะนั้นมันก็จะทำให้ cap ผมน้อยลงไง ไม่รู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยเวลารับ 99 วันคือของที่มันอยู่ในกิจกรรม Thanksgiving เนี่ย พอมันเลย 500,000ไปเนี่ย มันจะกลายเป็น rate 20%ใช่ปะล่ะ ซึ่ง Thanksgiving มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ Thanksgiving มันเท่าไหร่นะ เนี่ย 3%กับ 10%เนี่ย พอรับเกิน 500,000ไปเยอะเนี่ย ขายไปแล้วเนี่ย มันจะเอาแบบบวกกับในนี้หรือเปล่า ฉะนั้นเอา Play Safe ของที่ขายไปแล้วก่อนกิจกรรม Thanksgiving อย่าเพิ่งรับ 314 มาจากไหนนะครับ 4520 นะครับ คือยอดที่ผมขายได้นะเออ diff diff ครับ diff diff นิดนึงจริงๆ diff นิดนึง มันจะได้ประมาณ 316.4 ขออนุญาตยืมรูปจากคนในสมาชิกนะครับ อันเนี้ย 4520 เท่าผมเลย เห็นไหม แต่คืนได้ 316 เห็นไหม 4520 คืนได้ 316 ของผม 4520 คืนได้ 314 ไม่เท่ากันนะ อะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องถามมะลิก็ไม่น่ารู้อะ จริงๆมันต้อง 316 เพราะผมคำนวณแล้วเนี่ย ยังไงก็ได้ 316 โหได้เรื่องแล้ว ได้เรื่องพูดอีกแล้ว โหสุดยอดเลย เกมนี้สุดจัด เดี๋ยวลองดูดิ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ ผมรับมากี่ต้นเนี่ย เดี๋ยวก่อน อยากหาคำตอบนะ ผมจะหาคำตอบให้ได้ เดี๋ยวนะ โซฟุต ผมรับไปกี่ต้นเนี่ย 1 2 เอาเลข5ก่อนนะ 1 2 3 4 6 10 รับเลข4ก่อน 1 2 3 11 11 4 44 9 มี 9 อันหนึ่ง หัวแตกแล้ว 3% ของ 40 1.2 ว่ะ เป็นไปได้ครับ ผมเห็นแล้วนะ โอ้ สุดจัดเลย ช่องนี้เดือดจัด ขอหาญาติงมเข็มในมหาสมุทร อยากรู้ว่าระบบการตลาดเกมนี้มันคิดยังไงนะครับ ถ้าคิดเป็นทีละออเดอร์เป็นไปได้สูงเลย ผมขออนุญาตคำนวณไปยาวๆนะ ผมอยากหาคำตอบเองด้วยนะ ผมชอบนะ อะไรที่มันเป็นปริศนาเนี่ย สนุกนะครับ สนุกผมแหละนะ เพื่อนๆไม่รู้สนุกหรือเปล่านะ 5 ชิ้นได้คืนมา 44 เป็นเลขจำนวนเต็ม 5 ชิ้นเนี่ยมีทั้งหมด 12 อัน ถูกไหม ฉะนั้นคูณ 12 12 5 60 ถูกไหมครับ มันก็จะกลายเป็น 168 เพชรแดงนะที่คืนมา ส่วน 4 ชิ้นเนี่ยมันจะเป็น 11.2 นะครับ คืนภาษีเนี่ย 11.2 เพชรแดง ถ้าปัดลงจริงๆนะ ก็คือ 11 11 คูณ 11 มันจะเป็น 121 ทางที่มันควรจะเป็นเท่าไหร่ครับ 11.2 นะครับ คูณ 11 เข้าไปตรงนี้เป็น 100 อ้าว นี่ไง ชัดเลย จริงๆ คืนภาษี เท่านี้ เหลือปัดลง โอ้โห เป๊ะจัด เป๊ะจัด อ้าว 9 ชิ้น คืนภาษีเนี่ย จริงๆ ต้องเป็น 25.2 ใช่ไหม ผมมี 9 ชิ้น 1 อันใช่ปะแต่ปัดลงเหลือ 25 ฉะนั้นเราเอาลองดูนะ 25 บวกกับ 121 บวกกับ 168 เป๊ะ 314 ครับ เรียบร้อยมาแล้วครับ ได้แล้วครับ ฉะนั้น ระบบเกมนี้ครับ คิดภาษีทีละออเดอร์ครับ เพื่อนๆบอกไม่ได้อยากรู้นะครับ แต่ผมจะบอกให้ สมมุตินะ เอา 4520 เนี่ย สมมุติมันเป็นอย่างนี้หมดนะครับ คูณ 100 ก็คือ 450,000 ฉะนั้นเพื่อนๆขายได้แน่ๆ 450,000 ในระยะเวลา 7 วันนี้ถูกปะ 450,000 เพื่อนๆหายไปแล้วนะครับ หายไป 200 เพชรแดงแล้วนะ เผลอๆเยอะกว่านี้ด้วยนะ ไม่แน่เหมือนกันนะ จริงๆแล้วมันก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะ คือจริงๆแล้วไม่ว่าจะภาษีเท่าใดก็แล้วแต่นะครับ มันควรจะต้องเท่าๆกัน คืนเท่ากัน คุณขายได้เท่ากัน ยังไงก็ต้องคืนเท่ากัน แต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นสำหรับเกมนี้นะ ฉะนั้นเพื่อนๆอย่าไปแปลกใจ นะครับถ้าเพื่อนๆขายได้ยอดรวมเท่ากับคนอีกคนนึง แล้วทำไมมันคืนภาษีไม่เท่ากันเกิดเหตุผลสรุปไปแล้วในเมื่อกี้อันนี้คือ ผู้เล่นสูญเสียผลประโยชน์นะ อันนี้ต้องพูดตรงๆแต่ถามว่า ทำอะไรกับมันได้ไหมผมว่ามันเป็นระบบของเขาอะนะครับ คิดเป็นออเดอร์หายไปไม่เยอะหรอกเนาะ อดทนเอาคือถ้าอันนี้มันปัดลงไม่รู้ว่าเกินจุดห้ามจะปัดขึ้นหรือเปล่า จุดอะไรนะจุด8อันนี้ 37.84 อีกอันนะ ลองดู test เพื่อนๆเลยช่องอื่น test หุ่นฟางครับช่องนี้แม่ test ตลาดกลางครับ107โอ้โหปัดลงไม่ว่ากรณีใดก็ตาม ชัดแล้ว ไม่มีปัดขึ้น แสดงว่าคำสั่งในโปรแกรม C เนี่ยภาษา C เนี่ย int round down อ่ะจุด84ก็ลงครับปัดลงหมดนะ55บวก15บวกกับ37เนี่ย107หายไปยับอ่ะปัดลงครับปัดลง ไม่มีปัดขึ้นฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำ ก่อนเพื่อนๆจะซื้อสินค้าอะไรก็ตามในตลาดนะครับแนะนำกดเครื่องเลขคูณก่อนแล้วถ้ามันเป็นทศนิยมแบบจุด8จุด7อ่ะซื้อเพิ่มอีกชิ้นหนึ่ง แบบเอาคุ้มๆไปเลยนะอันนี้โรคจิตไปปะโอเค จบไป เรื่องของภาษีที่คืนให้ไม่เท่ากันนะครับคิดกันเป็นหมดแล้วเนาะก็คือเวลาเราจะรู้ว่ามันจะคืนเท่าไหร่เนี่ยก็คือเอา4520คูณจุด07ไปเลยนะครับเนี่ยก็คือ 316.4 จริงๆแล้วมันต้องคืนเท่านี้จุด07มาจากไหนครับพี่อ่ะก็คือปกติเราเสียภาษี 10% เจอ rate Thanksgiving เข้าไปเหลือ 3% ส่วนต่างคือ 7% จบเลยแค่นี้ครับก็คือเอา10ลบ3 0.07 ไปคูณอันนี้คือ rate ภาษีที่เราจะได้คืนกิจกรรมนี้เหมาะแก่การเติม VIP ที่สุดแล้วถ้าที่จะเติมอยู่แล้วในอนาคตเติมตอนนี้คุ้มที่สุดคุ้มทั้งซื้อคุ้มทั้งขายถ้าจะเติมอยู่แล้ว VIP เติมเลยครับตอนนี้7วันก็ได้นะ7วันตอนนี้กี่บาท179บาทสมมุติคิดเป็นเม็ดเงิน 2,500 เนี่ยถ้าคิดแค่นี้ก็รู้แล้วอ่ะก็คุ้มแล้วอ่ะ179บาทเราเติมเพชรฟ้ามาได้ rate คือ 25,000 เพชรแดงถูกไหมสมมุติเราซื้อ 300,000 ใช่ป่ะได้คืนมา 24,000 แล้วอะถ้าเราซื้อขาย1อาทิตย์เนี่ยเกิน 300,000 นะครับ400,000 นี่ก็กำไรแล้ว 300,000 ขึ้นไปอ่ะคุ้มแล้วแค่ ซื้อ นะครับแค่ซื้อนะอันนี้ยังไม่รวมขายนะครับขายอีกเท่าไหร่ ขายถ้าเพื่อนๆขายเกิน 500,000 น่ะ ก็เหลือ 3% เหมือนกันจาก 10% เหลือ 3% น่ะต้องขายเกิน 500,000 นะถ้าเรื่องขายเนี่ย VIP ถ้าจะคุ้มต้องขายเกิน 500,000 ซึ่งผมเชื่อว่าช่องเราน่าจะขายเกิน 500,000 อยู่แล้วป่ะสำหรับกิจกรรมนี้นะ Thanksgiving ยังไม่ได้พูดเลยว่าได้อะไรเวรกรรม พูดแต่เนื้อหาแต่ไม่พูดผลลัพธ์ <laughs> ก็คือได้ฉายามาสเตอร์ย่างไก่ถ้าเพื่อนๆขายกับซื้อเป็นมูลค่า 200,000 ต่อวันเป็นเวลา 7 วัน ซึ่งฉายานี้ดีมากๆนะครับบวก all status 3 status 3เนี่ย สำคัญแล้วยิ่งเรามีออฟแมร์เอาวงอเวกประดับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยสำคัญนะครับมาสเตอร์ย่างไก่นี่บวก all status 3นี่นะครับนี่นะส่วนข้างบนเนี่ยเป็นหลอดเป็นเกจอารมณ์เหมือนริมุรุใช่ไหมผมมองว่าไม่สำคัญนะอันนี้ให้สุลต่านนะครับไม่ต้องไปสนใจ อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่ใช่สายเติมหนักหลักหมื่นเนี่ยโอ้โหไม่มีทางเลยอ่ะคือจะซื้อขายใน7วันเนี่ยถึง5ล้านเนี่ยเอาจากไหนฉายาตัดวันที่29เที่ยงคืน นะครับคือวันที่28นะครับวันอาทิตย์นะ ตัดวันอาทิตย์นะครับ ไม่ใช่วันจันทร์นะดูดีๆนะฉายาตัดวันอาทิตย์นะครับ เมื่อวานเราติดเรื่องอะไรไว้ตอนเที่ยงคืนใช่ไหมเพราะว่าเราไม่รู้ไม่มีใครรู้นะครับก็คือว่าเราสามารถดองยอดประวัติซื้อขายเนี่ยได้สมมุติเนี่ยอย่างวันนี้ผมเกิน 200,000 ไปแล้วผมก็สามารถที่จะรับของขายในวันพรุ่งนี้ได้ อย่างเช่นอันเนี้ยสมมตินะไม่ใช่ 960,000 สมมติเป็น ยอดนี้คือ 200,000 แล้วกันนะครับผมก็เอาไปรับพรุ่งนี้แทนได้เพราะวันนี้ผมเกิน 200,000 ไปแล้วมันไม่ทบครับฉะนั้น 50,000 ตรงนี้ที่ผมเกินมา 250,000 ทับ 200,000 เนี่ยไอ้ 50,000 ที่เกินมาในวันเนี้ย มันจะ ไม่ไปทบในวันพรุ่งนี้ฉะนั้น 50,000 เนี่ยจะหายไปเลยฟรีๆ 0 0 เปล่าๆนะครับตลาดวันสุดท้ายคือวันที่6วันที่7น่ะน่าจะสนุกเพราะว่าสายฟรีน่าจะมาลงตลาดซื้อด้วยเพราะว่านะครับ Day 1 ถึง 5เนี่ย ถ้าเราเป็นสายฟรีสมมุติสายฟรีผมว่ามันต้องมีบ้านที่ขายอย่างเดียวไม่ได้ซื้อเลยแล้วขายตุนไปแล้วตั้งแต่วันแรกมันต้องมีแหละนะครับคือขายได้แล้วถึงยอดแล้ว1ล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วค่อยทยอยรับเอานะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเอา 200,000 ต่อวันเนี่ยคูณ7เนี่ยมันคือล้านสี่ 400,000เนี่ยถ้าเราไปดูภาษีเนี่ยภาษีมันมีเพดานมันมีตารางฉะนั้นเนี่ยถ้าสายฟรีเราไม่ได้เติม VIP เนี่ยเวลามันเกินล้านหนึ่งอ่ะภาษีมันจะกลายเป็น 20% ผมมองว่าสายฟรีขี้หมูขี้หมาเขาก็มองว่ามันไม่คุ้มแล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยผมว่าเขาน่าจะเอาแค่1ล้าน1ล้านและอีก 400,000 จะหาจากไหน 400,000 เนี่ยก็จะมาจากซื้อ ถูกไหม1ล้านเนี่ยถ้าตีเป็นเนี่ย1ล้านก็คือ5วันถูกไหม1ล้านก็คือ5วันฉะนั้นวันที่6เนี่ย เขาอาจจะไม่รับแล้วสมมุติขายอย่างเดียวนะสายฟรีขายอย่างเดียวฉะนั้น1ล้านเนี่ยที่ขายได้เนี่ยเขาจะเอามาจับจ่ายใช้สอยในวันที่6วันที่6เนี่ยอาจจะใช้ไปสัก 200,000 นะครับก็คือซื้อจากยอด1ล้านที่ขายได้เพราะว่าผมว่ารับเกิน1ล้านมันไม่คุ้มแล้วอะผมมองว่าสายฟรีก็น่าจะรู้แหละว่ามันไม่คุ้มนะ 20% ตรงนี้ประหยัดไปแค่ 5% นะครับไม่น่าจะเอาแล้วล้านสี่เนี่ย ตีเป็นขายล้านหนึ่งตีเป็นซื้อ 400,000 นะฉะนั้นเนี่ยวันที่6ก็ต้องไปซื้ออีก 200,000 ใช่ไหมวันที่6ก็คือวันเสาร์ เอา1ล้านเนี่ยมาเจียดเงินแบ่งมา 200,000 เพื่อมาซื้อทำ quest แล้ววันที่7เนี่ย วันที่7เนี่ยคือวันสุดท้ายของวันอาทิตย์เนี่ยสมมุติถ้าเขาบาร์ทยอยซื้อวันสุดท้ายวันเดียวนะมันก็จะเหลือเงิน 800,000 เลยนะถ้ายอดขาย1อาทิตย์1ล้าน ถูกไหม อัดวันเดียวเลยวันที่7ซื้อ 800,000 เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าเราไม่ซื้อจากกิจกรรมเนี้ย จะจบ เราจะไม่ได้ภาษีคืนแล้วอ่ะถูกไหมครับฉะนั้นผมมองว่าเขาจะอัดจนหมดเพดานเลยอ่ะจนหมดเงินเพชรแดงจากที่เขามีอยู่ในตัว อัดจนหมดสายฟรีสายเติมน้อยผมว่าด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยวันสุดท้ายเนี่ยโอ้โหน่าจะสนุกอ่ะเพราะว่าเงินทั้งหมดที่มีอยู่ในตัว อัดวันสุดท้ายเพื่อเอายอดโบนัสภาษีซื้อคืน นะครับ 8% หรือ 16% ก็ว่ากันไปแล้วไอ้ตรงเนี้ยโบนัสรับซื้อคืนอ่ะเพดานมันอยู่ที่5ล้านเนี่ยก็จบๆไปก็คือเหมือนว่าไม่มีเพดานนั่นแหละนะครับก็คือได้เรื่อยๆอ่ะซื้อจนหมดแม็กอ่ะซื้อจนหมดแม็กแน่ๆครับในตัวเพชรแดงต้องเกลี้ยงอ่ะต้องศูนย์ คุ้มสุดแล้วอ่ะถ้าไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้ซื้อวันไหนแล้วอ่ะครับ Thanksgiving มันมาแค่อาทิตย์เดียว ผมมองว่าวันสุดท้ายครับ สนุก 2วันสุดท้าย6กับ7ตลาดมันแน่ๆ แถมการ์ดเทมมาด้วยโอ้โห
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ทิกและที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณมากครับผม